สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้แคทอยู่จังหวัดอุดรนะคะ อากาศหนาวมาก ที่นี่อากาศเย็นสามวันติดแล้วนะจ๊ะ อากาศก็จะลักษณะแบบนี้นะคะ เฉียดเฉียดติดลบเลยแหละ น้ำมูกไหลตลอดเวลา เพราะภูมิแพ้กำเริบนะ <laughs> ด้านหลังของแคทเป็นทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาแล้วก็มีภูเขาอยู่ไกลๆนู่น ที่นี่อากาศดีมากๆนะคะ บ้านน้องชายค่ะ ช่วงนี้มาเฝ้าคุณพ่อที่ไม่สบายนะ ทุกคนอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ คุณแคทหายไปไหนนะ ทำไมไม่มาทำงานในช่องอย่างต่อเนื่องเลยนะจ๊ะ ก็ยังไม่ได้หายไปไหน ช่วงนี้คุณพ่อไม่สบายนะคะ ท่านป่วยเป็นโรคหัวใจ แคทก็เลย วิ่งกลับไประหว่างระยองอุดร ระยองอุดรอยู่แบบนี้ สองถึงสาม รอบแล้วติดๆกันเลยนะคะ และช่วงนี้ก็คืออยู่ยาวจนถึงปีใหม่โน่นเลยค่ะ วันที่แปดมกราคม หมอก็นัดคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่เฝ้าดูอาการกันไปก่อน ป้องกันไม่ให้อาการกำเริบซ้ำเนาะ ก็อยู่กันยาวๆไปค่ะ ก็ไม่รู้ว่า จะมีเวลาได้ทำงานคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งเมื่อไหร่ ก็จะแทรกไปเรื่อยๆ <laughs> ช่วงนี้อากาศเย็น ควันขึ้น อยู่ระยองไม่มีโอกาสได้หนาวขนาดนี้ <laughs> ควันขึ้นปาก ควันขึ้นปาก <laughs> หลานชายนะคะ หลานชายคนเล็กนี่ก็เสื้อหลานชายนะ จิกมาใส่ อืม ตรงนี้ก็ อย่าเพิ่งลืมกันนะ นานๆมาทำคลิปให้ดูกันเนาะ แล้วก็งานช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาให้แมวป่วยก็ยังคงทำอยู่นะคะ ยังคง ช่วยเหลือเพื่อนๆที่มีแมวป่วยโรคฉี่อยู่นะคะ ก็พยายามตอบเท่าที่มีเวลาเนาะ ที่บอกไปนะคะ ช่วงนี้ดูแลคุณพ่อที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ดังนั้นงานก็จะวุ่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากก็ดูแลพ่อด้วย ช่วยคุณแม่ทำงานที่ไร่สวนยางด้วยนะคะ แล้วก็จัดการลิงสองตัวที่บ้านด้วยนะคะ <laughs> หลานๆนั่นเอง ไหนใครเป็นลิง นี่คือลิง
ผมไม่เป็นลิง
นี่คือลิงตัวที่หนึ่งนะคะ
ผมไม่เป็นลิง
<laughs> ลิงตัวที่สองนอนยังไม่ตื่น <laughs> เนาะ ก็มาบอกเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะสงสัยกัน เอ้ย คุณแคทหายไปไหน <laughs> ไม่ได้หายไปไหนค่ะ อยู่บนโลกใบนี้เหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมก็คือภาระที่มากขึ้น ดังนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจกันนิดนึงเนาะ รักแล้วรอหน่อย <laughs> ถ้าอยากจะได้รับพลังบวกจากคุณแคทเหมือนเดิมนะคะ ก็อดทนรอกันนิดนึง ทักทายมาได้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือใครจะแอดไลน์เพื่อมาปรึกษาเกี่ยวกับแมวป่วยก็แอดมาปรึกษาได้ค่ะ คุณแคทก็จะให้คำปรึกษาแนะนำฟรีนะคะ เต็มที่เลย หนึ่งวันฟรี <laughs> นะ เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มเขามีกฎใหม่นะคะ เพราะแคททำกลุ่มกับ พี่ๆอีกหลายท่าน เราตกลงกันไว้ว่าการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับแมวป่วยเนี่ยต้องคิดค่าที่ปรึกษาแล้วนะคะ เพราะว่าคุณแคทไม่มีเวลาทำงานเลย เนื่องจากต้องมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยด้วย แล้วก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือแมว เอาเวลาไปพูดคุยไปตอบคอมเมนต์ เราไม่มีเวลาทำงานนะคะ <coughs> จึงทำให้การทำงานของเราลดลงเงินของเราก็ลดลงนะคะ ดังนั้นก็จะคิดค่าที่ปรึกษาสำหรับท่านที่อยากจะให้ดูแลอย่างต่อเนื่อง วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือว่าจะเหมารวม เจ็ด วัน หนึ่งร้อย บาทก็คุ้มเหมือนกันค่ะ ถ้าใครอยากจะคุ้มมากกว่านั้นก็เดือนละ สามร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้ก็มาบอกเล่าเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยครับ
บา
บ๊ายบาย
ย อืม
<laughs>